สวัสดีชาวโลกยามเช้า ชาวโลกเกษตร วันนี้ผมจะพามาชม การปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ของผมได้ยกรองไว้ตอนนี้พันธุ์ก็ได้มาเลย ยกรองเรียบร้อยแล้วฝนก็ตกให้แล้วนะครับ ก็เริ่มปลูกไปบ้างแล้วตอนนี้ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือพันธุ์ อันนี้แบบ ยอดม่วงนะครับใบ หัวมันสีม่วง ก็ขุดหลุมแล้วกับโรกับร่องพื้นด้วยขี้ไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการโรคให้ได้ แต่ว่าผมมันก็เป็น ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิต ที่ลองมาทำแรกครับ ปลูกมันหวานญี่ปุ่นครั้งแรก ไม่เคยทำแปลงใหญ่นะครับ อันนี้ครั้งแรก ถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เช้านี้มาแต่เช้านะครับ ทำคนเดียวครับ ทำคนเดียวเหนื่อยคนเดียว ทำมาหลายคนจะเสร็จเร็วนะครับ ถ้าใครมีลูกมีเมีย อันนี้ฝนมันออกก็เลยแข็งยีดนะครับ ผมก็จะปอกประมาณนี้นะครับประมาณ1 2 3 3 คอนะครับ แล้วก็กรอบ แต่อย่าห่าง1 ศอกครับ นี่ก็ตัดใบมาเรียบร้อยแล้วครับทั้งเสือมาก็เอาใบออกหายหมดแล้วเราตัดแต่มาปักอย่างเดียว ขุดหลุมเพิ่มเลยพี่เลยแตงๆครับตรงนี้ดินมันกลับ ถูกฝน ถ้ามาหลายคน หรือว่ามีเงินจ้างก็จะเสร็จเร็วนะครับ ส่วนผมนั้นไม่มี มีน้อยมีน้อยไม่ใช่ไม่มี รอฝนนะครับ ถ้าฝนตกหลาก็ช่วยเลยครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกจะออกมาแบบไหนก็ ว่าไปตามเรื่องราวไม่ได้ดูไม่ได้ไปเล่นไม่ได้ไปเรียนงานที่ตรงไหน อะไรก็เขาบอก เล่นใน YouTube เขาบอก ครับ ช่วงนี้ก็ต้องหัดฝึกทำไปครับถ้าประสบความสำเร็จปีหน้าก็ค่อยเพิ่มขึ้นแต่ถ้า ผิดพลาดตรงไหนก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆก็พยายามทำนะครับ ในโยแหน่งนะครับ ถ้าสำคัญนะครับมีผู้ช่วยว่า ลูกหรือว่าภรรยาครับถ้าว่าเข้าใจกันมาช่วยกัน จะเทศเร็วแล้วก็เป็นอะไรในครอบครัวมันจะมีความสนุกสนานหรือจะมีความต้องทำด้วยความรักความตั้งใจทำนะครับแต่ถ้าว่ามันไม่ชอบมี ก็ให้ชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นทางรอดของเราทางหนึ่งก็ได้ อาจจะมีโอกาสเป็นวิกฤตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้กับเราก็ได้นะครับในงานนี้ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ นะครับสวัสดีชาวโลก